กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับเพราะว่าผมอีกเช่นเคยนะครับช่อง Donut_Farm ครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาทำการผสมหมูนะครับตามล่าหาหมูใหม่เนาะเป็นหมูคริสต์มาสนั่นเองตอนนี้ที่ผมลองลองผสมดูนะครับก็ได้มาสามตัวแล้วนะครับผมก็คือหมูตัวนี้เป็นหมูเอลแฮปปี้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น หมูเอลแอบนอนนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งผมยังไม่ได้เลยนะครับจะเป็นหมูเอลไม่ได้นอนนะครับผมอ่ะโดยหมูเอลพวกนี้ทั้งสามตัวนะครับมันจะทำการ drop นะครับผมเมื่อเราให้อาหารเนาะพอให้อาหารปุ๊บมันจะทำการ drop item ก็คือ item ตรงนี้นะครับ นี่ item สามชิ้นนี้นะครับผมก็จะมีไม้เท้ามี ระฆังกระดิ่งนะครับแล้วก็มีถุงเท้านะครับผมคือมันจะ drop สามอันเนี้ยแล้วเราก็เอาพวกของ item ที่ drop เนี่ยเอามาแลกเป็นกล่องอันนี้ได้นะครับกล่อง Xmas นั่นเองนะครับผมโดยกล่องเนี้ยมันก็จะมีโอกาสที่เราจะได้รับเป็นหมูด้วยนะครับผมนี่ก็คือหมูอันนี้นะครับเป็นหมู White Snow กับ หมูซานต้านั่นเองนะครับผมหรือเราจะเก็บพวก item พวกนี้เอามาแลกก็ได้เนาะถ้าเกิดเป็นหมู White Snow จะใช้อยู่ที่อย่างละห้าร้อยชิ้นเลยนะครับผมส่วนหมูซานต้านะครับผมก็จะใช้อย่างละ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นนะครับ หรือว่าถ้าเราเอาไปแลกกล่องก็ได้นะครับผมเนี่ยถ้าถ้าแลกกล่องไอ้ตรงเนี้ยเอาไปแลกปุ๊บมันก็จะมีโอกาสสุ่มได้นะครับผมนี่สำหรับของรางวัลในกล่องเนาะ นี่นะครับผมก็จะมีหมูซานต้าหมู White Snow งูหางกระดิ่งแล้วก็เป็นพวกของต่างๆตามภาพนี้เลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นกล่องนะครับในการเปิดแล้วเราลุ้นเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการผสมหมูแบบลองลองผสมแบบเรื่อยๆดูนะครับว่าเราจะได้หมูพวกนี้หมูกิจกรรมเนี่ยมากี่ตัวนะครับเมื่อกี้ผมก็ลองลองผสมดูแบบเรื่อยๆก็ได้มาประมาณสามตัวแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมลองอีกเนาะผสมแบบธรรมดาเลยเพื่อนๆแบบไม่ต้องใช้อะไรเลย ผสมแบบธรรมดาแล้วก็ใช้เร่งคลอดต่ำสองครั้งประมาณนี้เลยมันออกง่ายอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็ลองมาผสมเล่นกันดูเนาะ ได้อะไรครับเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆออกมาอีกแล้วหนึ่งตัว หมูเอลฮิปปี้นะครับผมได้มาอีกหนึ่งตัวก็ออกง่ายๆเดี๋ยวผมลองให้อาหารดูเนาะ ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็จะ drop เลยเห็นไหมเป็นถุงเท้านั่นเองถุงเท้าซันต้าเนาะนี่แล้วก็เก็บแล้วก็เอาไปแลกได้ประมาณนี้เนาะกิจกรรมนี้จริงๆคลิปนี้ผมก็จะมาทำการผสมธรรมดาเนาะแต่ว่าผมลองดู item ของผมอะมันเหลือยาบำรุงครรภ์อยู่เจ็ดแล้วก็ ปรับยีน X อยู่อีกสิบนะครับผมจะลองใช้ยาปรับยีน X กับบำรุงครรภ์ดูว่าเราจะมีโอกาสได้รับหมูพวกนี้มากน้อยเพียงใดเนาะจริงๆผสมธรรมดาก็ได้เนาะเมื่อกี้ผมลองผสมแบบธรรมดาแบบครั้งแรกปุ๊บก็คือออกเลยนะครับผมแต่จะลองแบบใช้ดูเนาะ มาลองเลยละกันนะครับผมตัวแรกนะครับ แล้วก็ใช้เป็นนี่เลยปรับยีน X นะครับผม แล้วก็ใช้บำรุงครรภ์ อ่ามาดูมาลุ้นกันเนาะว่าเราจะได้อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะใช้แบบอันนี้เลยเร่งข้อสูงเลยนะครับผมเพิ่ง login ได้มาเนาะนี่จัดไปบุ๊บได้หมูอะไรครับ โอ้โหไม่ได้นะครับผมได้เป็นไอ้ตัวนี้ หมูป่าขี้โมโหนะครับกับหมูนี่หมูกระต่ายนะครับผม ไม่เป็นไรครั้งที่สองนะครับผมในการใช้ยาปรับยีน X แล้วก็บำรุงครรภ์นะครับไป จัดไปเลย ปรับยีน X อ่าแล้วก็ อีกรอบนึงเป็นบำรุงครรภ์นะครับจากนั้นก็ให้อาหารก่อนตาม step โอเค แล้วก็เร่งคอสูงไปเลยนะครับ บึ๊บ นี่ <laughs> ได้แพนด้ากับหมูนักแข่งมานะครับผม เนี่ยผมไม่แนะนำนะ ถ้าเกิดแบบใครมีปรับยีน X กับบำรุงครรภ์ไม่ไม่ควรมาใช้ในกิจกรรมนี้เนาะ เพราะว่ามันมันผสมแบบธรรมดามันก็ออกแล้ว เพราะว่ามันเป็นหมูกรอบม่วงนั่นเองนะครับผม แต่นี้ผมจะลองผสมให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะว่าถ้าเราใช้อ่ะมันจะออกหมูหรือเปล่าเนาะสำหรับหมูกิจกรรมนั่นเอง ครั้งที่สามละ จะผสมสักห้าครั้งละกันเนาะ มาครั้งที่สามครับ เราก็จะมาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรนะครับผม จัดไปเลยเร่งข้อสูง บึ๊บ ได้อะไร โอ้โห ได้เป็นนี่นะครับผม แม่พันธุ์หมูป่าขี้โมโห กับอีกตัวหนึ่งเป็นแม่พันธุ์สวิตตี้เลดี้นะครับผม ครั้งที่สามก็ไปแล้ว <laughs> ไม่ออกนะครับ ต่อไปครั้งที่สี่นะครับผม มา จัดไปต่อครับ ใช้เลย บำรุงครรภ์นะครับผม แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นปรับยีน X นะครับ จากนั้นก็ ให้เบอร์เกอร์ไปก่อนหนึ่งที แล้วก็เร่งข้อสูงเลยนะครับผม บึ๊บ โอ้โห ได้หมู คือแบบได้แม่พันธุ์หมูป่าขี้โมโหมาสองตัวเลยครับเพื่อนๆ คือแบบออกง่ายเกินแบบแม่พันธุ์พวกเนี้ย มาครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผม จะลองดู หมูกิจกรรมไม่ออกเลยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้แบบพวกปรับยีน X บำรุงครรภ์เงี้ยเนาะ ไม่แนะนำนะครับผม จริงๆ ผมแค่มาลองให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ มา ให้อาหารไปก่อนหนึ่งที่ เล็งข้อสูงไปเลย ปึ๊บ นั่นไง หมูกระต่ายมาสองตัว โอ้โห ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คือใช้ปรับยีน X ห้าขวดบำรุงครรภ์ห้าขวดไม่ออกหมูกิจกรรมเลย มา เดี๋ยวเราลองผสมแบบธรรมดาโดยไม่ใช้อะไรเลยเนาะ ก็คือแบบใช้เร่งข้อต่ำธรรมดาเลยนะครับเพื่อนๆ มา มาลุ้นกัน ขอแบบหมูกิจกรรมมาไหมปึ๊บ ตัวอะไรไม่ได้นะครับผม ได้ตัวนี้ขายทิ้ง ผสมต่อ มา ได้ไหม ไม่ได้ครับผม ได้ตัวนี้ ขออีกสักรอบมา ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับผม รอบสุดท้ายแล้ว ได้อะไร อ่า ได้ตัวนี้ก็คือไม่ได้นะครับผม ประมาณนี้ละกันเนาะ ก็ผมไม่แนะนำเนาะ สำหรับการใช้ปรับยีน X แล้วก็บำรุงครรภ์ในการเล่นเพื่อหาหมูซานต้ากรอบม่วงนะครับผม ไม่แนะนำจริงๆ ก็คือผสมแบบธรรมดาไปเลย ผสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ออกนะครับ เมื่อกี้ก็ต้นคลิปเนาะ ผมก็ลองผสมธรรมดาไปก็ออกมาเลยหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้เนาะ โอเค พอเราได้ตัวพวกนี้มาแล้วก็เวลามันหิวมาแล้วก็ให้อาหารเนาะ มันก็จะ drop พวก item นั่นเอง เพื่อเอา item ต่างๆ พวกถุงเท้า พวกไม้เท้า กระดิ่งอะไรเงี้ยมาแลกตรงนี้ได้นะครับผม หรือจะแลกเป็นหมูเก็บให้ครบห้าร้อยชิ้นเนาะ หรือว่าจะเป็นอันนี้ พันห้าร้อย ชิ้นก็ได้เป็นหมูซานต้านั่นเอง ประมาณนี้แล้วกัน คลิปนี้มารีวิวคร่าวๆแล้วกันเนาะเพื่อนๆ โอเคผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ